ทุกคนเคยดูอนิเมะแนวโรแมนติกคอมเมดี้กันมาบ้างไหมครับ โอเคครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปนี้กันทุกคนด้วยนะครับผมก็ในวันนี้ผมเราก็จะมาพูดถึงอนิเมะโรแมนติกคอมเมดี้กันนะผมโดยเฉพาะคลิปนี้ผมผมจะเจาะที่แนวโรแมนติกคอมเมดี้กันเลยนะครับอนิเมะแนวนี้ผมไม่ว่าจะผ่านมาเป็นปีสองปีหรือว่าสิบปีที่แล้วผมมันก็จะมีอนิเมะแนวนี้โผล่มาทุกปีหรือทุกซีซั่นของการฉายอนิเมะผมทุกซีซั่นที่ผมหมายถึงก็คือเอ่อทุกซัมเมอร์หรือไม่ก็ฤดูฤดูหนาวของเอ่อฝั่งญี่ปุ่นนะครับผมใช่ไหมถูกไหมน่าจะถูกแหละไล่ๆไปหน่อยที่มันดังๆหน่อยก็เป็นอาเรียคุณอาเรียพูดรัสเซีย ข้างโต๊ะหวานใส่ซะหัวใจจะวายเออนั่นแหละชื่อเรื่องยาวใช่ไหมนะมีเอ่อนางฟ้าข้างห้องจริงๆแล้วเนี่ยมีอีกเยอะเลยนะครับที่แบบว่าเป็นอนิเมะแนวความรักที่ผมไม่ได้พูดมานะครับแต่ในคลิปนี้นะผมผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับอนิเมะหนึ่งในดวงใจและอันดับหนึ่งตลอดไปนะผมในวงการหรือสั้นๆว่า โกด นั่นเองนะผมในวงการอนิเมะโรแมนติกคอมเมดี้สำหรับตัวผมเองเท่านั้นนะผมคนอื่นยังไงไม่รู้นะครับแต่สำหรับตัวผมผมให้แค่เรื่องนี้เรื่องเดียวเลยนะผมก็คือเรื่องกะแล้วว่ารักชีวิตวัยรุ่นของผมมันต้องไม่สดใสเลยสักนิดนะผมโดยอนิเมะเรื่องนี้ผมจะมีทั้งหมดสามซีซั่นนะผมไม่รวม โอ วี เอ นะ โอ วี เอ มันคืออะไรใช่ไหม โอ วี เอ ก็คือเอ่ออนิเมะตอนเสริมนะผมโดยส่วนใหญ่ส่วนมากก็จะมีแค่ หนึ่งถึงสอง ตอนเท่านั้นผมในรวมเป็นซีซั่นต่อจากซีซั่นแบบอาจจะเป็นต่อจากซีซั่นหนึ่งก็จะเป็นอาซีซั่นหนึ่งรวมเป็น โอ วี เอ เออคือโดยช่องนี้คือไม่ใช่ช่องสปอยอนิเมะแต่อย่างใดทั้งสิ้นนะผมคือจะแค่มาบอกเล่าประสบการณ์แล้วก็ความรู้สึกในการดูของเรื่องเรื่องนั้นนะผมโดยเฉพาะที่ผมจะพูดเกี่ยวกับในคลิปนี้นะครับจะไม่มีการสปอยเนื้อเรื่องอะไรทั้งสิ้นนะผมหรือว่าอ่าบอกเนื้อเรื่องไปทัไปซะทั้งหมดนะผมอาจจะมีแบบพูดออกมาบ้างนิดนึงให้มันแบบเข้าบรรยากาศให้มันได้ feel ของแบบคลิปนะครับโดยเรื่องนี้นะผมชื่อเรื่อง ไม่อยากให้พูดซ้ำนะผมเพราะว่าผมจำไม่ได้แล้วนะผมเมื่อกี้ก็ท่องสคริปต์มานะครับแต่เอาเป็นว่าเรื่องระดับแพะของผมเรื่องนี้นะผมก็คือผมได้ดูไปประมาณ วนสายซ้ำไปสัก สามสี่ รอบได้ผมสามซีซั่นทั้งหมดนะตั้งแต่มันออกมาตั้งแต่ประมาณปีสองพันสิบสองนะผมซึ่งมันก็สิบกว่าปีที่แล้วผมจนจบซีซั่นสามก็อยู่ที่ประมาณปีสองพันยี่สิบนะครับก็ไม่มีซีซั่นต่อผมผมรู้สึกเออแอบเสียดายนิดนึงนะผมเพราะว่ามันเป็นอนิเมะหนึ่งในดวงใจของผมมากๆผมอันดับหนึ่งขึ้นแท่นตลอดกาลเลยนะครับผมไม่มีใครสามารถที่เทียบแทนได้นะผมแม้กระทั่งตัวเอกนะผมที่โคตรจะเอ่อหักหลังคนดูนะผมแล้วก็นางเอกที่โคตรจะน่ารักมากๆเลยนะครับโดยที่เรื่องนี้นะครับผมคุณจะไม่ได้รับประสบการณ์แค่ความรักหรือความหวานอย่างเดียวครับผมคุณจะได้รับประสบการณ์ของชีวิตจริงของคู่รักด้วยนะผมไม่ว่าจะคุณจะมีความสุขความเศร้า ความไม่เข้าใจกันความทะเลาะกัน ความคืนดีกันอะไรพวกนี้ผมคือมันเป็นส่วนผสมที่แม่งโคตรจะลงตัวเลยนะครับผมคือที่ผมพูดอะที่ผมชอบคือตรงนี้แหละคือมันไม่ได้แบบเอ่อให้ความหวานในเรื่องอย่างเดียวนะผมคือมันครบรสกันหมดเลยนะผมคือมันเป็นสิ่งที่มันหาไม่ได้เลยนะผมในอนิเมะโรแมนติกคอมเมดี้นะครับโดยที่ ซีซั่นหนึ่งเนี่ยจะเริ่มจากอ่าก็เหมือนแบบทั่วๆไปให้ผมทำความรู้จักกันนะผมแบบไม่รู้จักกันมาก่อนเลยนะผมพระเอกก็เป็นแบบไอ้พวก ไม่มีเพื่อนนะผมก็แบบตาม step ตามสูตรเลยนะผมไม่มีเพื่อนแต่สุดท้ายก็มีความรักหวานๆกันนะครับจริงๆอ่ะตอนที่ผมบอกว่าไอ้พระเอกมันทรยศคนดูก็คือตอนตอนซีซั่นหนึ่งนะตอนไหนไม่รู้ผมจำไม่ได้มันพูดไว้ว่าเออไอ้พวกมีแฟนน่ะเหรอผมไม่คิดจะมีมันหรอกอะไรสักอย่างแหละผมลืมแล้วแล้วสุดท้ายมันก็มีนะผมไอ้เหี้ยคือมึงโคตรหักหลังคนดูเลยผมพูดว่าไอ้ทรยศนะครับพอเข้าสู่ช่วงภาคสองเนี่ยผมบอกเลยว่าเนื้อเรื่องนี้ค่อนข้างตึงเครียดเลยนะครับผมคือแบบ ความรักนี่แทบไม่โผล่เลยนะครับมันจะตึงกันใส่นะผมเหมือนมึงโมโหมึงโกรธกันอะไรสักอย่างผมลืมละก็ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เอ่อพระเอกกับนางเอกแม่งตึงใส่กันนะผมคือแบบจะฆ่ากันให้ตายเลยนะครับผมแม่งเหมือนแบบอยากต่อสู้กันเอาสู้ชนะด้วยวิธีนั้นจริงๆมันเป็นเหมือนเป็นคณะกรรมการในห้องเรียนสักอย่างแล้วผมแล้วก็ แบ่งไม่ใช่แบ่งกันดิเหมือนทำงานแข่งกันมากกว่านะครับก็คือแบบว่าถ้าคน แบบดูอนิเมะคอมเมโรแมนติกแบบเนี้ยแล้วคือแบบไม่ชอบอะไรแบบแนวที่มันแบบตึงอะไรกันเนี่ยคือแบบอาจจะแบบไม่ชอบไปเลยนะครับผมแต่ว่าแต่ว่าส่วนตัวผมอะคือแบบมันปะติดปะต่อเนื้อเรื่องกันได้ค่อนข้างจะดีเลยนะครับแบบมาแบบให้โกรธกันก่อนแล้วค่อยมาแบบไอ้นั่นกันทีหลังอะบอกบอกเลยว่าดูซีซั่นสองเสร็จปุ๊บแบบมึงตึงมึงเครียดแบบโอ้โหเหี้ยมึงทะเลาะอะไรกันวะแบบแต่สุดท้ายอะซีซั่นสามมันคือแบบจุดจบอะโคตรจะดีเลยนะผมแบบตอนจบแม่งก็ดีมากๆผมไม่ผมบอกเลยว่าเอ่อก่อนจบซีซั่นสามอ่ะเป็นคำบอกรักที่ไม่ใช่คำบอกรักนะผมงงไหมไม่ต้องงงหรอกเดี๋ยวไปดูกันเองนะผมคือก่อนจบนะผมจะพูดว่าตอนจบนะครับคือมันเป็นคำบอกรักที่ไม่ใช่คำว่ารักอ่ะทุกคนคิดภาพเอานะครับว่ามันเป็นคำแบบไหนนะครับคือจริงๆแล้วมันเป็นได้แบบหลายหลายประเภทมากเลยผมแบบบอกรักแบบไม่ใช่คำว่ารักอ่ะแบบชีวิตนี้ฉันจะเอามอบร่างกายให้กับเธออะไรอะไรประมาณนี้ครับผมคือแบบมันไม่ใช่คำว่าบอกว่าชอบอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่นะครับคือเป็นหนึ่งเรื่องที่ตอนจบที่โคตรจะสวยงามและผมชอบมากๆผมดูวนตอนที่ดูวนสามสามสี่รอบแล้วนะผมดูกี่ครั้งผมก็ชอบนะครับจริงๆคือผมที่ผมบอกว่าดูวน สามสี่ รอบเนี่ยคือผมไม่ได้ดูมาเป็นปีแล้วนะผมก็ช่วงนั้นก็ติดนะผมเรื่องเรื่องนั้นนะแต่ผมก็ไม่ได้ดูมาเป็นปีละโอเคผมก็จะจบเกี่ยวกับความรักของพระเอกกับนางเอกระหว่างพระเอกที่ชื่อว่าฮิริกายะฮาจิมังกับนางเอกเอ่อยูกิโนะชิตะยูกิโนะนะผมคือจริงๆเนี่ยพระเอกมันเป็นพวกแบบไม่มีเพื่อนผมสุงสิงไม่สุงสิงกับใครโดดเดี่ยวหมาป่าเดียวดายแบบพวกที่ชอบเอาไปเบียวกันนะผมแต่ว่าคือมันไม่ใช่แบบพวกเบียวแบบสายจิตวิทยาเหมือนใน ห้อง Classroom Elite อะไรพวกนั้นนะผมหรือไม่ก็ไอเรื่อง Monster ของไอยวนรีเบิร์ดอะทุกคนน่าจะเคยเห็นนะผมไอสองตัวเฮี้ยนี่คือแบบแม่งเกลื่อนเลยนะผมไอพวกเบียวๆเอาไปคลิ้นกันนะครับคือกับตัวไอฮาจิมังคือมันไม่ใช่ไงคือมันเป็นแบบแนวก็โดดเดี่ยวเดียวดายก็จริงแต่มันไม่ใช่แบบพวกสายจิตวิทยานะครับคือคนเข้าใจใช่ไหมคือตอนแรกที่ผมไม่เข้ามาดูเรื่องนี้และรู้จักเรื่องนี้นะผมคือจริงๆอะคือผมเชียร์อีกคู่หนึ่งด้วยนะผมคือที่มันเป็นไอ้พระเอกกับไอ้ตัวหัวส้มอะที่มันเป็นนกไปแล้วผมอะไรวะยุยเออใช่นั่นแหละชื่อยุยแล้วผมคือแม่มันสวยมากๆนะผมอันอันดับที่หนึ่งเลยนะครับแต่ก็นั่นแหละครับคือตามที่ผมพูดไปนะผมพระเอกที่คู่กับนางเอกที่ไม่ใช่ชื่อว่ายุยนะผมแต่เป็นยูกิโนะนะครับนั่นแล้วผมนั่นแหละมันไม่ได้คู่กับยุยนะครับก็คือตามที่ผมพูดก็คือยุยแม่งกลายเป็นนกนะผมนกหัวต่อไปแล้วผมจริงๆอ่ะคือบางทีก็ทำตัวเอ่อมีน่ารำคาญมากผมอยากให้แบบเออพระเอกสนใจอะไรเงี้ยคือคือชอบเขาแหละง่ายๆนะผมแต่สุดท้ายแม่งก็ไม่สนใจนะผมคือหักหลังแล้วก็บิดนะผมไปหาอีกตัวหนึ่งนะผมคือผู้หญิงอีกคนหนึ่งนะผมที่ไม่ใช่ตัวผมหัวส้มนะครับคือจริงๆอ่ะคือฉากที่ยุยโดนหักอกนะผมหรือว่ากลายเป็นนกไปแล้วแบบสมบูรณ์นะผมจริงๆผมก็แอบสงสารอยู่เหมือนกันนะผมคือแบบคือเราแบบเหมือนความรักที่เราแบบเทใจให้คนคนหนึ่งอ่ะแต่สุดท้ายเขาก็แบบหันหนีไปอีกคนนึงอ่ะแล้วลองคิดดูดิว่ามันจะแบบมันจะรู้สึกยังไงนะครับผมเป็นคุณตรงนั้นอ่ะคือสมมุติว่าคุณเทใจให้คนคนหนึ่งนะครับผมแบบสุดๆหัวใจเลยทำทำแทบทุกอย่างให้เขาเพื่อให้เขาแบบให้รักเขารักเราให้เขาชอบเราให้เขารู้สึกดีกับเราครับผมแต่สุดท้ายเขาก็ไม่รู้สึกดีกับเราเขาเห็นเราเป็นแค่เพื่อนนะผมคือแบบเป็นแค่เพื่อนจริงๆนะผมแล้วสุดท้ายเขาก็ผันไปหาอีกคนนึงนะผมให้แบบความรักอีกกับคนนึงนะผมเป็นคุณคุณจะรู้สึกยังไงนะครับแล้วก็อีกคนคนหนึ่งที่ผมจะต้องพูดในเรื่องของไอ้เรื่องนี้นะผมก็คือคุณครูหรือว่าเซนเซของเราเนี่ยเองครับผมคุณคือคุณครูน่ารักมากๆแล้วผมถึงแม้จะเป็นคุณครูที่สูบบุหรี่เลยนะผมปอแต่งนั่นเองนะครับผมแต่ว่าก็น่ารักอยู่ดีนะครับก็คือแบบเป็นคนที่ให้กำลังใจแบบลูกศิษย์นะผมก็คือไอ้พระเอกนั่นเองนะผมก็คือแบบไปเหมือนไปขอคำปรึกษาอะไรพวกนี้ผมก็มีเยอะอยู่ในเรื่องผมก็โผล่โผล่มาเรื่อยๆผมแบบมีซีนซีนหนึ่งที่ผมเออค่อนข้างที่จะฮาดีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะผมคือไอ้พระเอกบอกว่าถ้าแบบถ้าผมเกิดเร็วกว่านี้อีกสักนิดนึงผมอาจจะแบบแอบรักแอบชอบครูไปแล้วก็ได้นะครับนั่นคือผมจะฮาหรือจะรู้สึกตลกดีก็ไม่รู้ผมแต่ว่าก็เล่นรุ่นเจ๊ไปเลยสิครับแล้วก็ผมขออีกตัวหนึ่งนะผมก็คือตัวละครผู้ชายที่น่ารักมากๆเลยนะครับผมคือทำให้ไอ้พระเอกของกูนะผมตกหลุมรักไปเลยแล้วผมแม่งตัวเองคิดว่าตัวเองเป็นเกย์หรือเปล่าไม่รู้นะผมก็คือมันเป็นผู้ชายที่น่ารักมากๆผมมันชื่อว่าอะไรวะชื่อไซกะใช่ใช่ใช่แต่ผมจำนามสกุลไม่ได้นะแต่ชื่อมันชื่อไซกะเห็นมันพระเอกมันเรียกบ่อยๆนะผมไซกะไซกะไซกะอะไรพวกนี้นะผมก็เออเป็นผู้ชายตัวหนึ่งที่
Yes.
น่ารักมากๆแล้วผมแม่ง femboy เกย์โอเคครับผมก็ขอจบแต่เพียงแค่นี้ผมสำหรับคลิปนี้ที่ผมที่ผมออกจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องอ่ากะแล้วว่าชีวิตรักวัยรุ่นของผมมันต้องไม่สดใสเลยสักนิดนะผมเป็นอนิเมะแนว romantic comedy ที่ผสมผสานเนื้อเรื่องได้อย่างลงตัวมากๆผมผมแนะนำให้สำหรับคนที่ไม่เคยดูนะผมให้ลองไปหาดูสักนิดนึงนะผมแล้วถ้าเกิดคุณแบบชอบจริงๆนะผมคุณจะติดใจเหมือนผมแน่นอนนะผมเรื่องนี้นะผมมันแบบมันเป็นส่วนผสมที่มันโคตรจะลงตัวนะผมคือไออนิเมะพวกนี้แนวๆนี้มันหาไม่ได้เลยนะผมแบบอนิเมะส่วนใหญ่ก็จะเปิดมาก็แบบความรักให้กันขอเป็นแฟนชอบชอบอะไรพวกนี้แบบหรือไม่ก็อาจจะดำเนินไปเรื่อยแต่บอกว่าเออมันชอบมันชอบเรื่อยๆมันไม่มีแบบทะเลาะเบาะแว้งกันขัดแย้งกันอะไรพวกนี้ในความรักแบบชีวิตจริงกันเลยนะครับแบบเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมขึ้นหิ้งมากๆครับผมคือแบบอยากให้ทุกคนได้ลองดูจริงๆเลยนะครับแบบต้องลองสักครั้งในชีวิตเออคุณต้องลองจริงๆนะผมคือแบบผมแบบให้แบบระดับ The GOAT ได้เลยนะครับเรื่องนี้นะ